บอกวิธีการเฮ็ดปลาแดกผงจ้ะ
ปลาแดกผงนี่ขั้นแรกต้องเอาปลาไปบดไปปั้นให้แห้งโอ้ไปปั้นแห้ง
อันเนื้อมัน
ปั้นเอาเนื้อมันให้มันเป็นได้แต่เนื้อแล้วก็ไปใส่ถาดไปยายใส่แดดให้ขึ้นกล้าม
เนื้อปลา
อันนี้พอกล้ามแล้วก็ไปเข้าเครื่องอบ อบประมาณ80องศาอยู่ประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมง แล้วก็ออกมาให้เย็นแล้วก็นำไปปั้นอีกเทียนึง ปั้นให้เป็นผง แล้วจั่งเอาไปเข้าซองแบบนี้
แล้ววิธีกินล่ะจ้ะ
วิธีกินเขาก็เอาออกผสมเวลาแกงเวลาหยังเขาก็เทลงใส่หม้อ
เทลงเลย
แม่นเทลงคือรสดีคือผงชูรสนี่ล่ะ
ใส่ไปในเครื่องปรุงเลย
ตำบักหุ่งเขาก็เอาเป็นเทลงซองนั่นก็เปิดซองก็เทลงเลย เอาช้อนเอาหยังตักลงก็ได้
ไม่ใส่แกงคือผงเจียเฮานี่ล่ะ
ใส่แกงเขาก็เอาแบบเกลือแบบหยังเขาตักใส่ธรรมดาเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดซ้ำนี่ก็คือแล้วเอาเข้าไปเข้าซองแล้วก็เป็นว่าจบ
อ๋อจ้ะ
เอาแล้วส่งของจะไหนจ้ะ
สวัสดีค่ะก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ โมค่ะ
นิวค่ะ ค่ะสำหรับความรู้ที่ได้จากโครงการปลาร้าลอยฟ้านะคะทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้เรียนรู้การทำปลาร้าผงนะคะ ว่าทำยังไง เราก็ได้รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการการทำปลาร้าผงนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำปลาร้าผง วิธีการทำปลาร้าผงค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีในการทำปลาร้าผงและได้แก้ปัญหาค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการ ปลาร้าลอยฟ้านะคะทำให้ฉันได้รู้จากการทำปลาร้าผงที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และรู้จักการแก้ปัญหาค่ะ